ปืนใหญ่พระนารายณ์ทำไมไปไกลถึงปารีส รู้หรือไม่ ปืนใหญ่พระนารายณ์ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ถูกนำไปถวายถึงกรุงปารีส คงไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าจะได้ยินว่าปืนใหญ่ของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ถูกส่งเข้ามายังกรุงสยามด้วยเหตุผลทางการเมือง พร้อมกับการส่งทหารเข้ามาของนายพลเดฟาจอเพื่อยึดเมืองบางกอกในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพราะฝรั่งเศสมีอำนาจและศักยภาพมากพอที่จะกระทำได้ แต่คงเป็นเรื่องประหลาดถ้าพงศาวดารไทยก็อ้างว่าปืนใหญ่จากสยามของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ไปแผลงฤทธิเดชถล่มป้อมปราการที่เมืองปารีสสำเร็จมาแล้ว คงไม่มีใครกล้ายืนยันเรื่องพันนั้นได้ หากแต่ว่ามันได้เกิดขึ้นจริงๆในช่วงปลายแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเอง ปืนใหญ่พระนารายณ์ที่ปารีสเป็นเรื่องเล่าทำนองพงศาวดารกระซิบที่มัคคุเทศก์ไทยนำคณะทัวร์ไปปารีสมัครจะเล่าเป็นเกร็ดสอดแทรกข้อมูลเรื่องความสัมพันธ์ไทยกับฝรั่งเศสที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครองราชสมบัติระหว่างพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด อยู่เสมอๆแต่มักจะหลีกเลี่ยงที่จะลงลึกไปว่าปืนใหญ่จากสยามจะทรงพลังถึงขนาดนั้นเชียวหรือ ทั้งนี้เพราะขาดข้อมูลที่จะชี้ชัดลงไปว่าปืนใหญ่เข้าไปถึงปารีสได้อย่างไร และทำไมถูกนำไปใช้ยิงป้อมบาสตีของปารีสได้ คำตอบของคำถามนี้ทำให้จำเป็นต้องมองย้อนกลับไปยังประวัติศาสตร์สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็จะได้ความจริงที่ว่าในพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด พระองค์ทรงจัดส่งคณะทูตชุดหนึ่ง นำโดยออกพระวิสูตรสุนทร ปาน เป็นราชทูต โดยมากเป็นที่รู้จักกันในนามโกษาปานผู้เขียน ออกหลวงกัลยาราชไมตรีเป็นอุปทูต และออกขุนศรีวิสารวาจาเป็นตรีทูต เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีกับพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยได้ออกเดินทางจากกรุงศรีอยุธยา ในเดือนธันวาคม พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ถึงเมืองเบรสในฝรั่งเศสวันที่ แปด มิถุนายน พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ประชุมพงศาวดารภาคที่ ยี่สิบเจ็ด ได้บันทึกเรื่องราวขององค์การไปครั้งนั้นไว้อย่างละเอียด เพราะเป็นข่าวครึกโครมไปทั่วปารีสในสมัยนั้นถึงความวิริยะอุตสาหะของคณะราชทูตไทย และความตั้งใจอันแน่วแน่ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เรื่องของราชทูตถูกตีแผ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ของปารีส แต่รายละเอียดเรื่องปืนใหญ่เขียนไว้ต่างหากโดยข้าราชการประจำราชสำนักฝรั่งเศส ซึ่งต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นราชทูตเข้ามายังกรุงสยาม ความว่า หนังสือพิมพ์ชื่อแมคูกาลังซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่รู้ข่าวมากที่สุดในสมัยนั้น ได้เต็มไปด้วยข่าวเรื่องราชทูตสยามซึ่งเป็นเรื่องที่คนทั่วไปอยากรู้ด้วยกันทุกคน และผู้ที่แต่งเรื่องลงหนังสือพิมพ์นั้น ก็ได้กล่าวว่าข้าราชการไทยเป็นคนที่ดี และเป็นคนที่มีความรู้ที่สุดในฝ่ายทิศตะวันออก แต่ในข่าวเรื่องเที่ยวเรื่องการรื่นเริงต่างๆ และเรื่องเบ็ดเตล็ดเท่านั้นในสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการที่ราชทูตสยามมาพูดราชการคราวนี้โดยมากไม่มีได้นึกถึงเลย ในจดหมายเหตุที่เชอวาเลียเดอโชมองได้แต่งไว้ ได้ลงบายอชีของต่างๆที่พระเจ้ากรุงสยามส่งมาถวายพระเจ้ากรุงฝรั่งเศส โดยเลอียศมากคือมีคนโทน้ำทำด้วยทองคำขวดทองคำถ้วยทองคำหีบทองคำตู้เล็กๆทำด้วยกระหีบและโต๊ะญี่ปุ่นพรมมาจากเมืองฮินดูซอตันและพรมเมืองจีนกับเรือทำด้วยทองคำหนึ่งลำและปืนใหญ่ปลอกเงินสองกระบอกและเครื่องลายครามอย่างงามที่สุด หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นส่วนของที่คอนซอตันตินฟอลคอนส่งมาถวายนั้นมีสายสร้อยทองคำถ้วยแก้วกาใส่ชอกอเล็ตกล่องใส่ยานัดเครื่องลายครามลับแลแจกันผ้าต่างๆลูกปัดนอแรดเขากระบือและของต่างๆอีกหลายอย่าง นอกจากของเหล่านี้ยังมีของที่พระเจ้ากรุงสยามส่งมาพระราชทานมกุฎราชกุมารฝรั่งเศส ของที่พระราชินีสยามส่งมาพระราชทานมกุฎราชกุมารี ซึ่งมีหีบเขียนหนังสือทำด้วยกระสามหีบ และหัวใจทำด้วยเงินหนึ่งอันและยังมีของที่พระราชินีสยามส่งมาพระราชทานท่านดุกเดอบูรอกอย และดุกดังยูอีกกับของต่างๆที่คอนซอตันตินฟอลคอนฝากมาให้มาคอวิสอเดอเซงอแลและมาคอวิสอเดลครูซีรวมทั้งสิ้นของกว่า สามพัน สิ่งและของบางอย่างทำด้วยฝีมืออย่างประณีตงดงามยิ่งนัก ของต่างๆเหล่านี้ได้วางเรียงไว้ในท้องพระโรงทั้งสิ้น คำถามที่น่าสนใจติดตามมาคือทำไมสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจำเป็นต้องส่งปืนใหญ่จากสยามไปถวายพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ทั้งที่ฝรั่งเศสเป็นต้นแบบขององค์การผลิตปืนใหญ่ทรงพลังและมีเครื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำหน้ากว่าไทยมากมายนักทำไมไทยต้องดิ้นรนสร้างปืนใหญ่ไปข่มชาวฝรั่งเศส หากพิจารณาให้ดีก็จะพบคำตอบแฝงอยู่ในพงศาวดารฉบับเดียวกัน ชี้แจงว่าไม่ได้เป็นการโอ้อวดอย่างสิ้นคิดเลย แต่การส่ง ปืนไฟ หรือเครื่องศัสตราวุธไปถวายเจ้าผู้ครองนครนั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตในประวัติศาสตร์อยุธยาของชาวยุโรปอย่างแพร่หลายดังเช่นเมื่อห้าร้อยกว่าปีมาแล้วพระเจ้ามานูเอลที่หนึ่งกษัตริย์แห่งโปรตุเกสโปรดให้ผู้แทนพระองค์นำดาบมีฝักประดับด้วยอัญมณีมาถวายเป็นราชบรรณาการแด่สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าสิบสี่ แล้ว และก่อนที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะทรงจัดส่งปืนใหญ่ไปถวายนั้น พระเจ้าหลุยที่สิบสี่ก็ทรง เปิดฉากส่งเครื่องศัสตราวุธชนิดปืนไฟทั้งปืนพกและปืนยาวเข้ามาถวายก่อนเป็นการเริ่มต้น ดังรายละเอียดของเครื่องราชบรรณาการที่เชอวาลิเอ เดอโชมอง ราชทูตฝรั่งเศสนำเข้ามาถวายก่อนเพื่อแสดงน้ำใจของชาวฝรั่งเศส มีรายละเอียดดังนี้ เชอวาเลียเดอโชมองไปเป็นทูตคราวนี้ ได้เชิญพระราชสาสนพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ ไปถวายพระเจ้ากรุงสยามฉบับหนึ่งกับนำจดหมายมองซิเออร์เดอเซงอแล ถึงอัครมหาเสนาบดีไทยอีกฉบับหนึ่งในจดหมายมองซิเออร์เซงอแลนั้นมีความว่ามองซิเออร์เซงอแลเสียใจมากในการที่ราชทูตสยามคราวแรกได้ไปถูกอับปาง และแสดงความนับถือและรักใคร่ต่อพระเจ้ากรุงสยามและตัวอัครมหาเสนาบดีด้วย แล้วพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสได้มอบของให้ข้าราชการไทยนำไปถวายพระเจ้ากรุงสยามด้วยของที่ส่งไปถวายนั้นมีกระจกเงา โคมกิ่งเชิงเทียนกิ่งทำด้วยเงิน เครื่องแก้วผ้าไหมทออย่างดี สิบสอง ผืนผ้าสีแดงสีน้ำเงินและสีอื่นๆอย่างละ หนึ่งร้อย หลานาฬิกามีลูกตุ้มสองเรือนนาฬิกาใหญ่สามเรือนปืนพกแปดคู่ปืนยาวสิบสองกระบอกและยังมีโต๊ะตู้เครื่องประดับเรือนพรมดับพระรูปพระเจ้ากรุงฝรั่งเศสทรงม้าสามรูปพระรูปลงยาประดับเพชรสองรูปและกระเป๋าใส่เหรียญและเหรียญทองต่างๆหนึ่งกระเป๋า นักประวัติศาสตร์ไทยค้นพบว่าปืนใหญ่ของโปรตุเกสเดินทางเข้ามาถึงอยุธยาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าสิบสี่ แล้วภายหลังการเปิดประเทศค้าขายกับโปรตุเกสในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองตัวอย่างของปืนใหญ่ทำด้วยเหล็กจากโปรตุเกสอายุราว สี่ร้อย ปีขุดพบบริเวณแนวป้อมเก่าที่ปากน้ำยังมีให้เห็นจนบัดนี้กระบอกในสภาพที่สมบูรณ์มากปัจจุบันตั้งแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑ์ทหารเรือจังหวัดสมุทรปราการชาวโปรตุเกสและปืนแบบต่างๆพร้อมเครื่องกระสุนดินปืนของโปรตุเกสจึงเป็นที่มาขององค์การทำตำราพิชัยสงครามการตั้งทำบัญชีพลและการรับผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธปืนอย่างใหม่ถูกว่าจ้างเข้ามาไว้ให้ฝึกฝนถ่ายทอดวิทยาการใช้ปืน การหล่อปืนใหญ่ตลอดถึงการรับชาวโปรตุเกสเข้าเป็นกองทหารแม่นปืนในกองทัพไทย ทั้งยังแสดงถึงการรับเอาวิวัฒนาการของอาวุธสมัยใหม่แบบยุโรปในสมัยอยุธยา ซึ่งมีการผลิตและใช้อย่างแพร่หลายไม่น้อยหน้าชาวฝรั่งเศสในทวีปยุโรปเลย ดังนั้นเพื่อสร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นกับพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ แล้วเครื่องราชบรรณาการที่มีมูลค่ามากกว่า หายากกว่าและเป็นของแปลกประหลาดเช่นพรมจากอินเดียโต๊ะจากญี่ปุ่นเครื่องลายครามจากจีนและปืนใหญ่แบบยุโรปจึงเป็นรสนิยมอันสูงส่งของราชสำนักสยาม เป็นการท้าทายความรู้สึกของชาวฝรั่งเศสและต้องการแสดงให้เห็นว่าพระเจ้ากรุงสยามก็เป็นผู้เจริญและทันสมัยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระเจ้ากรุงฝรั่งเศส วันที่หนึ่งกันยายน พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ค.ศ. หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก พระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ เสด็จออกรับแขกเมืองณพระราชวังแวร์ซายให้คณะราชทูตไทยเข้าเฝ้าถวายพระราชสารและเครื่องมงคลราชบรรณาการณท้องพระโรงที่เรียกกันว่าซาลองเดอลาเป ซาลอนเดอ แอล เอ ไปเอ็กเท่ากับห้องแห่งสันติภาพ ในปัจจุบันเรียกว่าห้องกระจก Hall of Mirror ปืนใหญ่พระนารายณ์พร้อมด้วยเครื่องราชบรรณาการจำนวนมากถูกนำมาวางระเกะระกะอยู่เบื้องหน้าพระแท่นบัลลังก์เพื่อให้พระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ ทอดพระเนตรท่ามกลางความตื่นตะลึงของบรรดาเหล่าขุนนางและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ณที่นั้น